สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้จูจะพามาเที่ยวนะคะอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ มีอะไรให้เที่ยวกันในหนึ่งทริป one day บ้าง เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ที่แรกค่ะตลาดน้ำบางคล้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในช่วงโควิดมีอะไรขายกันบ้าง แล้วก็ลงเราล่องเรือชิลๆไปนะคะ แล้วต่อด้วยวัดสวยๆนะคะ วัดปากน้ำโจ้โล้นะคะ ว่าสวยแค่ไหนเขาบอกว่าสวย แล้วก็มาดูค้างคาวแม่ไก่ตัวเท่าเป็ดนะคะ ที่วัดโพนะคะ เป็นยังไงไปดูกันนะคะ อ่าสามกล่อง เข้ามาแปดริ้วก็ต้องกินแหละของพวกนี้อร่อย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เหงาเหงาเนาะ
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนมาแบบคนเยอะมากเลยแทบจะเดินกันไม่ได้เลย
ค่ะ ตั้งแต่โควิดมาน่ะเงียบนิดนึง
อืม อ๋อ อ่า เอาแก้วหนึ่งค่ะ มาบางคล้าต้องกินน้ำตาลสดไม่ได้ละ ใช่ ของขึ้นชื่อ ไอหมู่บ้านตะหมู่บ้านน้ำตาลสดอะไรนี่เขายังมีอยู่ไหมคะเขายังทำอยู่ไหม มีอยู่ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ มะม่วงสวยมากเลยค่ะลูกใหญ่มาก
วัดโพบางคล้าครับที่มีค้างคาวแม่ไก่ตัวใหญ่ๆนะครับก็
น้ำดอกไม้โลสามห้าบาทเองอุ้ย
ห้อยหัวโตโตอยู่ที่วัดโพบางนะครับของอำเภอบางคล้าของเรา
น่ากินค่ะ แล้วเมืองเมืองเมืองของมะม่วงจริงๆดูสิคะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่ตลาดน้ำบางคล้าแห่งนี้นะครับ
อันนี้พันธุ์อะไรคะ น้ำดอกไม้เหรอทำไมสวยจัง เกรดส่งออกเหรอคะเนี่ยลูกใหญ่มาก
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยนะครับเรือท่าละห้าสิบบาท
เกรดพรีเมียม อย่างเกรดพรีเมียมนี่โลเท่าไหร่คะเนี่ย
นะครับผู้ใหญ่ แล้วก็เด็กสามสิบบาท
กล่องเหรอคะ กล่องละสองร้อยก็ไม่แพงเนาะ
เรือของเราออกเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีนะครับ
ลูกชิ้นเก๋เขาย่างในนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ
ก็เรือของเราก็จะมาท่า
ค่ะ ชิ้นหมูอร่อย
อันนี้เขายังไงคะ
เที่ยวบางคล้าของเรา
อบในหม้อค่ะ
อบในหม้ออ๋อ อันนี้ไฟอยู่ข้างล่าง
นะครับเที่ยวชมตลาดน้ำบางคล้าก็ดี
ค่ะ
เหมือนกันหมดเลยทุกหม้อเลย
หรือมา
เหมือนกันทุกหม้อค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อ
ล่องเรือรอบเกาะซึ่งเป็นเกาะใหญ่ที่สุดนะครับซึ่งตั้งอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับพ่อแม่พี่น้องนั่งอยู่นี้นะครับ
ต่างกับอย่างอื่นยังไงอะคะ มันก็สุกเหมือนกันเหมือนอบใช่ไหมคะ
เป็นเกาะลัดใหญ่
ค่ะมันร้อนค่ะ
ค่ะ
นะครับ
มันร้อนมาก
อ๋อ
มีชั้นสวยงามมีฝั่งแม่น้ำ
มันไม่ได้เหมือนการปิ้งย่าง ถ้าการปิ้งย่าง
อืม
บางปะกงล้อมรอบอยู่
ทั่วไปมันก็จะไหม้
อ
นะครับ
ใช่ไหมืคะมันจะไม่ร้อน
ม
ก็
ขนาดนี้ค่ะ
เป็นวิถีชีวิตของ
อืม
แล้วมันจะหอม
พ่อแม่พี่น้องชาวบางคล้า
อ๋อ ค่ะ
ได้นำสินค้ามาจำหน่าย
ค่ะมันเป็นภูมิปัญญาของ ของ สมัยโบราณ
เราก็จะพา
ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยว <laughs> โหร้อนจริงๆเลยค่ะ อ๋อ เอาปนกันก็ได้ค่ะ
อันนี้ร้อน
ถุงเท่าไหร่คะ
สามสิบ
ค่ะ มาแปดริ้วต้องกินทุกทีเลยอร่อยค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นขนมกงงาดำ อันนี้เป็นงาขาว แม่น้ำตัวโตๆเลย ขายยังไงคะ
เอ่อจานละหนึ่งกิโลค่ะหกร้อยบาทอันนี้ขาย
ขอขอเทคถ่ายให้กล้องดูหน่อยได้ไหมคะ โอ้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ แต่อย่างนี้ก็คือจานแต่ละถ้าไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
อย่างจานจานนี้เท่าไหร่คะ
จานนี้จานนี้เจ็ดร้อยค่ะลูกตัวใหญ่อันนี้ก็จะหกร้อยหกร้อยห้าสิบหกร้อยแต่ขายราคาเดียวกัน
เจ็ดร้อยอ๋อ อ๋อ
แม่น้ำแม่น้ำแท้ๆ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าจะกินแม่น้ำแท้ๆต้องร้านป้าเลยป้าขายคนเดียวมัน
คำว่าน้ำค่ะแม่น้ำนะคะก็คือไม่ได้เลี้ยง
ไม่ได้เลี้ยงค่ะจับจากแม่น้ำ
อ่าจากแม่น้ำนี้เลยอ๋อ เนื้อมันจะต่างกันยังไงอะคะ
ต่างมากไอ้นี่เขาจะเนื้อเขาจะเด้งเด้ง เขาจะกรอบเด้งเด้งไอ้นี่เขาจะนุ่มนุ่มอย่างเดียวอันนี้คือกุ้งเลี้ยงนะคะ
อ๋อเนื้อมันจะไม่เหมือนกัน
ใช่
แต่หวานเนื้อแม่น้ำจะหวานกว่าด้วย
ใช่
แล้วมันจะเหนียวอ่าเด้งกว่า นี่อาหารที่ซื้อมาเนาะแม่ค้าเคลมว่าอันเนี้ยกุ้งแม่น้ำแท้ๆถาดเนี้ยทั้งหมดหนึ่งกิโลหกร้อยบาทแบบ ไม่แพงนะสำหรับราคากุ้งแม่น้ำ แต่เดี๋ยวมาชิมอร่อยที่สำคัญอ่ะคือแม่ค้าน่ารักมากเนาะ แบบอยากให้เพื่อนมากันจริงเลยคือเขาบอกเนี้ย อ่าพอมาเสิร์ฟให้เราเสร็จนะบอกน้ำจิ้มเติมไม่อั้นนะคะแบบอ่าพอทานไม่หมดเนี่ยก็เดี๋ยวห่อกลับบ้านได้นะคะคือแบบพูดจาดีแล้วก็น่ารัก ลูกชิ้น นี่ ที่เขาอบอยู่ในเขาเรียกอะไรหม้อดินโอ่งดิน นะ น้ำจิ้มแบบค่อนข้างจะเหนียวติดเนื้อดีเลยเชียว อืม ไปลองอร่อย ปรุงรสมาอย่างดีอ่ะคือมันมันกลมกล่อมอ่ะคือจูไม่เชี่ยวชาญขนาดจะบอกว่าว่ามันมันรสไหนเด็ดไม่เด็ดอะไรยังไงแต่รู้แต่ว่ามันอร่อยอ่ะ แล้วไม้ละสิบบาทอ่ะ คือถูกแล้วก็แบบดี นอกจากนั้นแล้วที่ประทับใจนี่ น้ำเก๊กฮวย น่าประทับใจมากเลย คือพ่อค้าใจดีมากแบบพูดจาดีมากพูดเพราะมาก แล้วก็แบบว่า ยี่สิบบาทเชื่อไหม refill ได้ด้วยเนี่ย ร้านเนี้ยอยู่ใกล้ๆ แพรแพร number สี่ บอกว่าทานหมดแล้วไปเติมได้ไม่อั้นนะคะอันนี้เป็นแบบ refill แก้วละสี่สิบบาท refill ได้อีกแล้วรสชาตินะ ดีมาก หวานไม่มากหอมอร่อย แล้วนี่ น้ำอ้อย น้ำอ้อยแท้สายพันธุ์สุพรรณ อ่าแต่ไปอยู่ที่เมืองแปดริ้วใช่แต่ว่าว่าหวานหอมมากเลย ถ้วยเนี้ยไทยที่เท่าไหร่ยี่สิบบาทอะแล้วแบบ คือนอกจากอาหาร ดีแล้วนะ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือ คุยกับใครอ่ะทุกคนเลยทุกร้านเลยอ่ะไม่ว่าจะคุณลุงที่ อ่าดูเรือเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกันนะเขาพูดจาดีแนะนำดีทุกคนแบบอัธยาศัยดีมากๆเลยอ่ะสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวอ่ะทุกคนแบบ มีจิตใจพร้อมจะจะบริการพร้อมจะ ให้คำแนะนำพร้อมจะดูแล take take care แบบ ประทับใจจริงๆนะ มีขนมกงแม่ค้าขนมกงก็น่ารักน่ารักจริงๆเอ้ยจะไปทำไมพูดคำว่าน่ารักบ่อยจัง อืม นี่เสียไหม กรอบมาก ขนมกุ้งเนี่ยเขาจะมีความมันของงาเป็นหลักเนาะ อันนี้เป็นงาดำอร่อยดีอร่อย อันนี้ซื้อแยกมาสองอันนะอันนี้ถุงนี้จะไปฝากแม่แม่ชอบ นี่เขาเขายังไม่ไม่แม็กถุงเพราะว่าเขาเพิ่งอ่าทอดร้อนๆแล้วก็ขนมกุ้ยช่าย มาแปดริ้วก็ต้องกุ้ยช่ายด้วยกุ้ยช่ายของอร่อยแม่ชอบเหมือนกัน เรามากินกุ้งกันดีกว่าไปกินกุ้งกันเถอะ มาดูซิว่ากุ้งแม่น้ำเนี่ยอร่อยจริงไหม น่ากินเลยค่ะ อร่อยมากเลย ลูกชิ้นก็ดี แต่ที่สำคัญอ่ะ คนขายน่ารักมาก ทุกร้านค่ะ ขอเวลากินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปล่องเรือกันค่ะ ค่ะมีมีคนนำเที่ยวไหมคะแบบว่ามีอยู่ใช่ไหมคะเอาที่คุยเก่งๆหน่อย
ที่ไปไหนก็ได้เนี่ยไปนี่ก็ได้มันมีสามราคา
อ๋อ
ถ้ารอบเกาะอย่างเดียวก็สามร้อย ถ้าไปพิฆเนศยืนก็ห้าร้อยรอบเกาะให้ด้วย
อ๋อ
ถ้าไปวัดสมานก็พันห้ากลับมารอบเกาะให้ด้วยพันห้า
อ๋อว่าสมัยก็ไกลหน่อย
ไกลไกลเขาให้เวลาสี่ชั่วโมงวัดสมาน
อ๋อ
ไปเนี่ยไปนี่ก็ไปได้กลับมาแล้วก็แวะวัดปากน้ำวัดโพ
แต่แต่ถ้าเราไปไปเส้นนี้เส้นนี้ธรรมดาเนี่ยก็ร้อยสามร้อย
สามร้อยขึ้นในสองที่
อ๋อ